เดินทางมาที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาอำเภอบางสะพานนะครับ บางสะพานก็ใหญ่ บางสะพานก็เล็ก ใช่เปล่าคนละสะพาน บางสะพานใหญ่นะครับ นะอยู่กับเรือไต๋นิตนะ เรือชื่ออะไรครับไต๋
โชคบุญภาวารี
เรือลำนี้นะ นอกจากตกปลาอย่างเดียวนะ ยังไม่พอมี ซาชิมิกินบนเรือด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกัน เดี๋ยวดูที่ว่าวันนี้ท้องทะเลจะมอบอะไรให้เรากินกันตอนเย็นบ้าง เดี๋ยวหาปลาให้ได้ก่อนไต๋บอก <laughs> เก็บพอไว้เลยเหรอ ตอนนี้เราถึงหมายแรกแล้วนะครับ หมายแรกคือโป๊ะทุ่นสองนะครับ ดูซิว่าใครไม่ได้ปลานะ เรามี เขาเรียกอะไรกติกา ไม่ได้ปลาต้องโดนลงโทษ หรือว่าเดนิสก็ทำอย่างนี้แค่นี้เอง โยนลงไปเลย โยนลงไปเนี่ย เนี่ยได้แล้ว ได้แล้ว กินเลย ถ้าไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านไปไหว้เตชิตแล้ว โอ้ยสละตัวมันเริ่ม ตัวแรกก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่งเกี่ยวมือ <laughs> เป็นไงครับ เป็นไง
โอ้โห มือเทพว่ะ
หาปลาเหยื่อปลาซาชิมิมาให้กูอีก
วันละตับโค้งค่ะ ให้ตกไหม
เอ้ย
เลยเนี่ย
เป็นไงคิว
โอ้มันลึกกึกกุ๋ยข้างในเอ้ ไม้สองเองอะ
บอกแล้ว
ใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ขายก็ 4-5 โลแต่ถ้าขายก็ประมาณ10 กว่าโลอ่ะ สีป่ะเนี่ย
เรื่อยๆตี ไม่มีใคร
แม่งยังไม่ได้ปั่นเลยทิ้งลงไปแม่งสายหย่อน
เอาเลย
พอ
เหยื่อมันดี
นี่
ก็ดี
แล้วเราถามบอกใช้เหยื่ออะไรกินเหยื่ออะไรกินไม่บอกไม่งั้นจะซื้อมาเต็มกล่องเลย
เหยื่อกิ๊กต้นตาล
สั่งเลยทุกสี สีละ2 ตัว
ว่าเขาจะขายให้ลูกค้าได้อะเขาปลุกเสกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
เหรอ
ทำเบ็ดกิ๊กอย่างเดียวเนี่ยทำเหยื่อด้วย
นลินลูกพ่อพ่อมีปลาให้ลูกกินแล้วนะ
ไปที่ร้าน
สู้นี้เพื่อลูก
โอ้ยยังไม่เห็นตัวเลย
ดึงนานอยู่อ่ะ
หนักดีเฮีย
ตะกี้เกือบหมดหลอดอะเนี่ยคุยอีกเนี่ย
<laughs>
มันไม่วิ่งแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอ มันตายแล้วมั้ง
สงสัยข้างลายไม่ใช่
โอ้ข้างลายหนักขนาดนี้เลย
<laughs> มาแล้ว
เกี่ยวข้างมาด้วย
โอ้
ปล่อยห้ามพลาดนะ
ตัวโคตรใหญ่
กูก็นึกว่า 7-8 โล
ดีใจกันนะลินด้วยได้กินปลาแล้ว
ตัวโคตรใหญ่
เอา
ถ่ายรูปมาพี่ปุ้ย
ถ่ายเลยถ่ายเลยอ่ะ
จับหางจับหาง
ปุ้ยระวังก่อน ถ่ายภาพเน่าก่อน
มา